อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับ อ่าเวฟร้อยที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ติดเครื่องไปแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เจ้าของสั่งงานเพิ่มมาอีกแล้วครับ บอกให้ทำสีโครงใหม่นะครับ ทำสีโครงสีสวยงามเก็บสีใหม่หมดนะครับ งานเข้าของจริงครับ เนี่ยครับต้องรื้อแยกออกทุกชิ้นนะครับ ชุดฟงชุดไฟคือต้องไล่เก็บใหม่หมดนะครับ เนี่ยครับสนิมเพียบเลยครับ ไม่ได้แยกชิ้นขายนะครับ จะทำสีใหม่นะครับ แล้วที่ยากก็คือเนี่ยมันครับมันเป็นรอยชุบโครเมียมมานะครับ มันไม่รู้จะขัดออกไหมนะครับ สนิมเต็มเลยครับ น็อตยึดแท่นเครื่องนะครับ ขาดเมื่อวานนะครับ ตอนยิงออกมานะครับ เรียบร้อยเลยครับ อ่าครับ เดี๋ยวรอชม อี พี ต่อไปครับ จะให้ดูเรื่อยๆครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ หนึ่ง Subscribe ของท่านมีค่ากับเรามากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณครับ